วันนี้นะคะเรามาดูกันค่ะในเรื่องของการเปิดบัญชีธนาคารค่ะว่ามันเสี่ยงขนาดไหนคะหลายๆท่านที่ทำในเรื่องของการค้าหรือการตลาดพ่อค้าแม่แม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายนะคะจากอดีตค่ะที่ณเคยอยู่สรรพากรเนาะในอดีตไม่ได้มีข้อมูลนะยังตรวจสอบได้เลยแต่วันนี้กรมสรรพากรค่ะได้มีการออกนะคะกฎหมายในเรื่องของกฎหมายภาษีอิเล็กทรอนิกส์ค่ะใครก็ตามค่ะที่มีการเปิดบัญชีหลายๆบัญชีค่ะมาดูค่ะว่าจะเข้าข่ายกับการที่ธนาคารส่งข้อมูลเราไปที่สรรพากรหรือเปล่าตอนนี้ทุกท่านค่ะใครที่มีการเปิดนะคะในเรื่องของสมุดบัญชีธนาคารแล้วมีการรับค่ะเงินนะคะรับฝากรับโอนไม่ว่าจะจากในเรื่องของเคาน์เตอร์ธนาคารนะคะจากแอปพลิเคชันค่ะจากอินเทอร์เน็ตทั้งหลายแหล่นะคะถ้ามีจำนวนเกิน สามพัน ครั้งหรือเปล่าคะถ้ามีค่ะนะจำนวนเงินไม่สำคัญนะคะ สามพัน ครั้งส่งเลยนะคะ อีกเงื่อนไขหนึ่งค่ะถ้าท่านมีรายการนะคะการรับเงินเข้าออกอ่าการรับเงินเข้านะคะเกินกว่า สี่ร้อย ครั้งค่ะบวก สอง ล้านทั้งสองข้อต้องเข้าเงื่อนไขนะคะ ธนาคารจะส่งข้อมูลเหล่านี้นะคะให้กับกรมสรรพากรส่งอะไรบ้างคะส่งในเรื่องของรายชื่อค่ะส่งในเรื่องของเลขประจำตัวค่ะผู้เสียภาษีของท่านนะคะส่งในเรื่องของจำนวนครั้งค่ะแล้วก็จำนวนเงินด้วยถามว่าแล้วเคสไหนล่ะที่เข้าเงื่อนไขบ้าง ตัวอย่างนะคะถ้า ในเงื่อนไขถ้าคุณมีการรับเงินเข้า สี่ร้อยห้าสิบ ครั้งนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ ครั้งแต่นะคะเงินที่รับโอนมาจำนวน หนึ่งล้านแปดแสนบาท นะคะอันนี้ ไม่เข้าเงื่อนไขนะคะเนื่องจากจำนวนครั้งเกินค่ะแต่จำนวนเงินผิดค่ะอันนี้ไม่ได้ถูกส่งข้อมูลค่ะ อีกธนาคารหนึ่งค่ะปรากฏว่ามีการรับโอนเงินนะคะ สองสิบล้านบาทเลยนะสิบล้านบาทเลยแล้วจำนวนครั้งที่โอนค่ะ สองครั้งค่ะ อ่าอันนี้กรมสรรพากรต้องส่งข้อมูลไหมคะธนาคารไม่ต้องส่งนะคะฉะนั้นถ้าในเงื่อนไขค่ะจำนวนครั้งสองครั้งถือว่าผิดเงื่อนไขค่ะแต่จำนวนเงินสิบล้านถือว่าถูกถ้าเป็นผิดและถูกลักษณะนี้ก็ไม่ต้องส่งข้อมูลนะคะธนาคารไม่ได้ส่งข้อมูลทีนะคะ แต่จะบอกท่านค่ะ ท่านแน่ใจนะคะว่าในการเปิดหลายๆธนาคารแล้วถ้าไม่เข้าเกณฑ์หรือเข้าเงื่อนไขของกรมสรรพากรแล้วท่านจะไม่ถูกสรรพากรตรวจนะคะอันนี้คนละเรื่องนะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่ท่านมีการเปิดบัญชีหลายๆธนาคารค่ะ มันจะมีจำนวนเงินดอกเบี้ยค่ะที่จะไปโชว์ที่สรรพากรค่ะว่าท่านมีดอกเบี้ยที่ธนาคารไหนบ้างนะคะอันนี้เชื่อเลยว่ายังไม่มีใครบอกท่านฉะนั้นวันนี้ค่ะในเรื่องของการเปิดหลายๆแบงค์ ไม่ได้บอกว่า มันมีความเสี่ยง หรือไม่มีความเสี่ยง วางแผนภาษีกันค่ะ